สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับออดานะคะ ออดาวรินฟินเวอร์ ตอนนี้เสียงดีแล้วนะคะ เสียงเริ่มดีแล้ว แล้วก็การทรงตัวต่างๆเนี่ยเริ่มดีแล้วนะคะ ซึ่งจากที่ ป่วยมาตั้งแต่วันที่ 20 กันยายนนะคะ ไปจนถึง 28 ที่อยู่ในโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็หมอให้มาพักรักษาตัวที่บ้านอีกประมาณสัก ก็เป็นเดือนเนาะ ก็หายไปเลยหลังจากที่ป่วยตอนนั้นคือป่วยหนักมากอะถามว่าดูดวงตัวเองไหมดูนะจ๊ะนะไม่ใช่ไม่ดูนะเช็คดวงตัวเองตลอดเพราะออดาต้องเช็คดวงตัวเองทุกวันนะออดาเช็คดวงตัวเองนะถึงออดาถึงเปลี่ยนชื่อหนึ่งนะเปลี่ยนชื่อ2คือทำบุญ อะไรนะ โลงศพโรงพยาบาลนะแล้วก็ทำบุญบวชพระนะคะแล้วก็รีบเปลี่ยนชื่อเลยถามว่ารู้ไหมมันขึ้นดวงว่า คำว่าอายุมรณะตกดาวสีเกี่ยวกับน้ำนะคะเพราะฉะนั้นออดาถึงเป็นน้ำท่วมปอดนะออดาก็เลยแก้ดวงแบบนั้นนะคะนะทีนี้ถามว่าเรานะ หลีกหนีคือสมมติดวงมันเป็นยังไงเนี่ยเราหลีกหนีได้ไหมเราหลีกหนีไม่ได้แต่เราแก้ให้อะไรให้มันคลายลงหรือให้ความที่เราจะต้องเจอหนักๆเนี่ยให้มันคลายลงถามว่าเรา เลี่ยงได้ไหมถ้าแบบอะไรที่มันหนักๆอ่ะบางทีบางครั้งเราเลี่ยงไม่ได้แต่ว่าเราทำให้ มันดีขึ้นเนี่ยสมมติที่สมมตินะสมมติว่าเฮ้ยฉันจะแบบไม่มีชีวิตอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะกลายเป็นว่า มันก็ยังสามารถที่ จะมีชีวิตต่อเพื่อสร้างบุญได้อะเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะหรือไอ้ที่จะต้องเจอแบบเล็กๆน้อยๆบุญมันก็จะทำให้เราไม่ต้องเจออะไรที่หนักๆนะหรือไม่ต้องเจอเลยประมาณนั้นนะ ทีนี้อย่างของออดาในเคสของออดาก็คือว่า ออดาโดนหนักมากเลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งมันก็ด้วยตัวเราด้วยอ่ะก็คือความประมาทนะความประมาทพลาดพลั้งเช่น ออดาไอมากแล้วก็ หอบหนักมากแต่ ประมาณสัก3อาทิตย์แต่ออดาก็ไม่ยอมที่จะไปหาหมอคือออดาเนี่ยเป็นหอบมาตั้งแต่เด็กนะมี ยาประจำอยู่แล้วที่หมอให้ทุกๆเดือนแต่เมื่อมันหนัก กว่าที่เป็นอยู่ ออดาไม่ยอมไปหาหมอออดาคิดว่าเฮ้ยฉันกินยามากขึ้นเดี๋ยวฉันก็หายปกติหมอให้เช้ากลางวันเย็นวันละ1เม็ดออดาปาเข้าไปเช้ากลางวันเย็น รอบละ3เม็ดหนักไหมแล้วก็ซื้อยาแก้ไอกินเองนะคิดว่าหายหายหายนะแต่ปรากฏว่าไม่หายสิจ๊ะนะจนร่างมันไว้ไม่ไหวนะก่อนที่ร่างมันจะไม่ไหวเนี่ยมันมีความรู้สึกมันปวดหัวแบบแทบจะแตกเลยก็ไปนวดยังรั้นนะยังไปนวดเสร็จแล้วก็ พออีก 2-3 วันเนี่ยก็แย่แล้วก็คือ หายใจไม่ออกพ่นยากินยา ไม่ได้ พ่อเลยพาไปโรงพยาบาล แล้วก็ตอนแรกจะไปโรงพยาบาลบางใหญ่ ปรากฏว่า ไปไม่ทัน พ่อเลยบอกว่า เอ้ย เดี๋ยวเข้าโรงพยาบาลเกษมราษฎร์เลย ไปหาหมอ ไปฉุกเฉิน หายใจเข้า ออกทางจมูกไม่ได้ หายใจเข้าออกทางปากไม่ได้ อึกอักอึกอักเหมือนคนจมน้ำ เหมือนคนจมน้ำ เหงื่อแตกพักๆๆหมอเอา ไอ้ที่พ่นน่ะ ทั้งออกซิเจน ทั้งอะไรที่พ่น หมายถึงว่าทำให้หายหอบเนี่ย ก็ไม่ได้ อึกอักอึกอักแบบไม่ไหวเลย คือแบบว่าทุกอย่างมันเหมือนคนจมน้ำ แล้วก็ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว แบบ ไม่มีสติสตางค์เลย ทั้งพยาบาลทั้งหมอรุมที่ออดา หมอบอกเดี๋ยวต้องใช้เครื่องช่วยหายใจแล้ว เพราะว่า คนไข้หายใจเองไม่ได้ แล้วก็ได้ยินเสียงแวบนึงว่าไม่ให้ญาติคนไข้เข้า แวบนั้นน่ะ แป๊บเดียวแล้วก็ทุกคนก็รุมที่ออดา แวบเดียวแล้วก็ไม่รู้สึกตัวอีกเลย ตอนนั้นแบบคิดว่าหมดลมแล้วอะ ตื่นมาอีกที ICU ข้าพเจ้านอนอยู่ห้อง ICU โดนมัดแขนมัดขาหมดเลย กลืน น้ำลายไม่ได้ ทำอะไรเองไม่ได้ เพราะท่อลงมาทั้งหมด กลืนน้ำลายก็เจ็บ มีเครื่องช่วยหายใจตึบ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  ต้องหายใจพร้อมกับเครื่องช่วยหายใจ สุดๆแล้ว ทรมานสุดๆแล้ว มันเป็นอะไรที่ โอ้โห ไม่คิดเลยว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้ หนักมาก คาบเกี่ยว นะ อ่ะ ทีนี้มาเล่าต่อหลังจากเมื่อกี้นะคะ นะ เราออดาเนี่ยจะต้อง หายใจตามกับเครื่องช่วยหายใจที่มันสมมติเครื่องช่วยหายใจปึ๊บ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 ออดาก็ต้องปึ๊บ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 เนี้ย คือต้องทำให้มันตรงกับเครื่องช่วยหายใจอ่ะ เพราะไม่งั้นก็ออดาก็จะหายใจเหนื่อยมาก แล้วก็มันอึกอักอึกอัก และอีตอนที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ เสมหะมันอยู่ในคอ พอมันเยอะๆๆๆๆมากขึ้น ก็ทำให้ออดาหายใจไม่ได้อีก พยาบาลก็ต้องเอา เขาเรียกว่าสายที่มันอยู่ในสายท่ออีกทีเนี่ย ดึงฟึดขึ้นมา อีตอนฟึดขึ้นมา เหมือนกับร่างจะแตกนะ เหมือนกับจะตายเอาอีกรอบหนึ่งแล้ว แล้วชีวิตเนี่ย ทุกวันเนี่ยจะต้องแบบอย่างเงี้ย มันทรมานสุดๆ แล้วก็ตอนนั้นก็แวบหนึ่งคิดไปเลยว่า โอ๊ย ชีวิตฉันทำไมแบบ ฉันเป็นโรคแบบเนี้ยนะ มันก็ทำให้นึกถึงตอนที่เด็กๆ ที่ออดาเนี่ยชอบ คือเด็กๆอะเนาะ ชอบเอา แมงปอบ้าง ผีเสื้อบ้าง เอามาใส่ในทราย ทำให้ คือทำให้รู้เลยว่า ตอนนั้นเนี่ยเขาหายใจไม่ออกเนาะ เขาคงดิ้นทุรนทุรายเหมือนที่เราเนี่ยเป็นอยู่ณตอนนี้ ตอนที่นอนอยู่โรงพยาบาลก็แบบ บุญกุศลที่ข้าพเจ้ามีเนาะข้าพเจ้าให้กับท่านทั้งหลายเนาะขอให้ตอนนี้ข้าพเจ้ารู้แล้วเนาะว่าถึงความทรมานอย่างไรเป็นอย่างไรเนี่ยก็นึกเลยนะแล้วก็แผ่ส่วนกุศลแล้วก็พุทโธพุทโธทำสมาธิทุกสิ่งทุกอย่าง สวดมนต์อยู่ตลอดเวลาทุกลมหายใจทุกวินาทีเนี่ยตลอดแล้วก็นึกถึงพระตลอดนะแล้วก็ นึกถึงแต่สิ่งดีๆที่มีอยู่ตลอดเวลาแล้วก็แผ่เมตตาแผ่เมตตาแผ่เมตตาเนี่ย ทำยังไงก็ได้ให้ข้าพเจ้าเนี่ยหายดีหายเร็วหายวันเพื่อจะได้ตอบไปหลังจากนี้จะทำแต่สิ่งดีๆอะไรที่ไม่ดีเนี่ยจะไม่ทำเลยอะไรประมาณนั้นนะคะนะ ทุกอย่างมันก็คิดได้ในหลายสิ่งหลายอย่างนะซึ่งสมัยก่อนเนี่ยมันก็คิดได้เนาะแต่ว่า อีตอนป่วยครั้งนี้มันทำให้ยิ่งคิดได้มากแล้วก็ปลงทุกอย่างหรือแม้กระทั่ง การทำสมาธิเนี่ยซึ่งออดาเนี่ยก็ฝึกสมาธิเนาะแต่ขณะอีตอนที่มันใกล้หมดลมเนี่ย มันยิ่งทรมานมันหมายถึงว่ามันทรมานอะขณะที่เราฝึกมาแล้วเนี่ยเรายังพยายามทำเรายังทำไม่ได้เลยนะ เพราะฉะนั้นเราก็รู้ได้เลยว่าเฮ้ยต่อไปนี้หลังจากนี้เราจะต้องฝึกให้มากขึ้นกว่าเดิมคือฝึกกำหนดจิตให้มากขึ้นกว่าเดิมและฝึกกำหนดจิตในช่วงขณะที่มันไม่มีสติสตางค์เอาเลยเนี่ยเราจะต้องดึงจิตให้ได้เพราะอะไรเพราะว่าอีตอนนั้นครั้งก่อนที่จะเข้า ICU เนี่ย ตอนนั้นทุรนทุรายมากไม่มีสติเลยสติใกล้จะหลุดแล้วยิ่งทุรนทุรายกันเข้าไปใหญ่เลยแต่พอตอนที่เข้า ICU เริ่มฝึกสมาธิมากขึ้นมากกว่าแต่ก่อนอีก นะ ทำให้รู้ด้วยว่าอีตอนที่เขาจะดึงสาย เสมหะขึ้นที่มันทรมานเนี่ย คือปล่อยเลยหมายถึงว่ากำหนดจิตไปที่ตอนที่จะดึงสายแล้วก็กำหนดจิตให้รู้เกี่ยวกับว่ามันจะทรมานยังไงแล้วก็พึ่งไปตามนั้นน่ะ เว้ย มันกลับกลายเป็นว่า พอกำหนดจิตไปแค่ช่วงขณะตรงนั้นน่ะมันกลายเป็นว่าไอ้การทรมานเนี่ย มันลดลง นะเพราะฉะนั้นสมาธิเป็นสิ่งที่สำคัญนะแล้วก็อยากจะบอกว่า เราไม่ใครคนอื่นก็ตามไม่มีใครช่วยเราได้ในการที่เราพบเจออะไรที่มันทรมานแล้วเราพยายามที่จะช่วยตัวเราเนี่ยเราต้องช่วยตัวเราเองเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งเลยนะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือบุญที่เราทำความดีกับหลายๆคนเนี่ยทำให้เราเจอคนดีๆที่จะช่วยเรานะก็คือหมอคือพยาบาลนะเพราะในตอนที่เราอยู่ห้อง ICU เนี่ยเราไม่ได้เจอพ่อเจอแม่เจอลูกเราเลยเราเจอแต่ช่วงแค่แวบๆหนึ่งที่เขาให้ เข้าห้อง ICU ได้นะคะที่มาเยี่ยมคนไข้ได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลเราต้องเจอแต่หมอแต่พยาบาลการที่เราทำดีเข้าไว้เนี่ยทำให้เราพบเจอ คนดีๆคุณหมอนะพบเจอพยาบาลที่จะคอยช่วยเราคอยให้สติกับเรานะคะคอยให้เราบอกเขาบอกพุทโธคอยให้สติเรามากขึ้นนะคะนะแล้วก็อีกอันหนึ่ง เวลาที่เราทำบุญเราก็ ให้กับวิญญาณอะไรต่างๆเหล่านี้นะเวลาที่เราอยู่เนี่ยเห็นไหมออดาอยู่คนเดียวในห้อง ICU เนี่ย มือขาก็อันนี้ไม่ได้เราก็ต้องเรียกพยาบาลแต่พยาบาลก็ยังไม่มาใช่ไหมเราก็ ต้อง ทีนี้บุญที่เราทำนะเราก็จะทำให้เราจะเจอคนดีๆที่จะมาหนึ่งช่วยเราดูแลเรานะแล้วก็ เวลาที่เราแผ่ให้กับวิญญาณต่างๆเนี่ยในขณะที่เราอยู่ออดาอยู่ในห้อง ICU คนเดียวโดดเดี่ยวเนี่ยนะมือก็ ไม่สามารถที่จะไปกดวอร์ดที่เรียกพยาบาลได้ใช่ไหมเพราะมือเราก็โดนมัดขาเราก็โดนมัดนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ก็คือไงเราก็ไม่รู้จะเรียกยังไงเราก็ใช้จิตเรียกเลยไม่ได้ใช้จิตเรียก นางพยาบาลหรืออะไรนะใช้จิตบอกกับวิญญาณหรือบางอย่างหรือเทวดาที่ประจำปกปักรักษาเราเนี่ย ช่วยเราหน่อยให้ไปดลจิตดลใจให้พยาบาลเนี่ยเข้ามาเฮ้ยได้จริงๆเนี่ยแหละที่จะบอกว่าเฮ้ยบุญกุศลเราเนี่ยไม่ใช่ให้แค่เราคนเดียวนะหรือญาติพี่น้องเรานะให้กับบรรพบุรุษผู้ล่วงลับไปแล้ววิญญาณหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพยดาเนี่ยเพราะฉะนั้นตอนนั้นท่านก็จะมาช่วยเราด้วยนะอันนี้เป็นเรื่องจริงเรื่องจริงๆที่พบเจอนะหรือแม้กระทั่งเวลาที่เราอยู่ในห้อง ICU คนเดียวเนี่ยนะเราก็จะเห็นนะ เป็นร่างเลยอันนี้เรื่องจริงเห็นเป็นร่างท่านสิ่งหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็จะมาดูแลเรารอบๆข้างเห็นเป็นผู้ชายนะสำหรับออดานะคะนะหน้าตาดีด้วยนะคะนะมาดูแลเรานะอันนี้ก็คือ เรื่องที่จะเล่าให้ฟังนะแล้วก็อยากจะบอกว่าเรา เวลาที่เหลืออยู่เนี่ยให้เราเตรียมตัวนะเตรียมตัวตายนะหนึ่งเพราะเราเรียกหนีไม่พ้นการตายเตรียมตัวตายเตรียมตัวเพื่อโลกหน้านะวันนี้ที่เรามีชีวิตอยู่ให้ทำดีทำบุญกุศลเข้าไว้นะสมัยก่อนออดา เวลาทำบุญออดามักจะบอกว่าเฮ้ยให้ฉัน อะไรอะมีแต่สิ่งดีๆให้ฉันแบบมีเงินเยอะๆนู่นนี่นั่นแต่ตอนนี้ออดาบอกเลยว่าการทำบุญทำกุศลของออดาขอให้ออดาอย่าได้ตกอบายภูมินะอย่าได้ตกอบายภูมิอย่าได้ เวลาที่หมดชีวิตลงอย่าได้ ทุรนทุรายอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นขอให้มีสตินะ ขอให้ ไปแบบสบายๆนะขอให้ชีวิตที่เหลืออยู่นี้มีแต่ ได้ ทำบุญทำกุศลเพื่อสร้างกุศลต่อไปในภพหน้านะแล้วก็ ถือศีลห้าในทุกๆวันนะสวดมนต์ในทุกๆวันก็จะน้อมนำให้เราเนี่ยไปพบเจอในสิ่งดีในโลกหน้าหรือแม้กระทั่งตอนที่เราหมดลมเราจะได้ไม่ต้อง ทุรนทุรายอะไรอย่างเงี้ยนะ เราจะต้องทำแต่สิ่งดีนะทำแต่สิ่งที่เป็นบุญกุศลนะคะนะแล้วก็อะไรที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีหรือว่าคิดไม่ดีหรือว่าทำไม่ดีกับคนอื่นเนี่ย เราจะไม่ทำนะคะนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะไปวันไหนเมื่อวันก่อนนู้นที่ก่อนหน้าวันที่20เรายังไปหลั่นล้าอยู่เลยแต่ปรากฏอยู่ๆเข้าโรงพยาบาลป่วยต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ กว่าหมอจะให้ออกจากโรงพยาบาลได้หรือย้ายโรงพยาบาลเพื่อมาพักฟื้นกับอีกที่หนึ่งเนี่ย3รอบที่ออดาถอดเครื่องช่วยหายใจแล้วหายใจเองไม่ได้ ก็ต้องใส่ก็ต้องไม่สามารถหายใจเองได้ก็ต้องอยู่อย่างนั้นแหละเพื่อใส่แล้วมันทรมานสุดๆเลยเพราะฉะนั้น อะไรก็ตามมันไม่แน่ไม่นอนแต่สิ่งที่แน่นอนที่สุดก็คือเราต้องเตรียมตัวในทุกๆวันแล้วก็อย่าประมาทกับชีวิตไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับด้านสุขภาพไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับการใช้ชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างอย่าประมาทมีสติอยู่ทุกเมื่อทำดีกับทุกๆคนดีกับตัวเองดีกับทุกๆคนอย่าทำร้ายตัวเองอย่าทำร้ายคนรอบข้างทำแต่สิ่งดีทำแต่สิ่งที่เป็นบุญกุศลจงเตรียมตัวทุกเมื่อเชื่อวันในทุกขณะจิตเป็นสิ่งที่เราทุกคนต้องทำเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะไปวันไหนการคาบเกี่ยวระหว่างชาตินี้กับชาติหน้าชาตินี้กับโลกหน้ามันแค่ก้าวเดียวเอง นะคะจงทำดีกันเข้าไว้นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเชื่อไหมว่าออดา เมื่อพอกลับมาจากที่โรงพยาบาลแล้วเนี่ยหมาของออดาเนี่ย ตายนะ หมาตัวนี้ชื่อดีดี้ออดาเคยช่วยเขาในตอนที่ตอนนั้นเขาจะตายแล้วเขาโดนแมวรุมออดาไปช่วยเขาให้รอดพ้นจากการตาย นะ แล้วออดาเอาเขากลับมาเลี้ยงพอวันนั้นน่ะที่ออดา จะตายเอาอะ ออดาไม่ตายแต่ปรากฏพอเขากลับมาอยู่ๆเขาเป็นหัวใจวาย อันนี้ออดาก็เชื่ออย่างหนึ่งว่า เหมือนคล้ายๆกับตัวตายตัวแทนเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ทำดีเข้าไว้นะคะนะอะไรต่างๆบุญจะช่วยเราจากที่ หนักสุดก็จะคลายเพราะฉะนั้นจงทำดีกันทุกเมื่อนะคะออดาก็ฝากไว้ จ้ะ